แต่งผู้ใหญ่ แต่งเพลแล้วแล้วทาน
ถวายทานเลย พูดพูดจาเพิ่นไปหาบิณฑบาตให้อยู่ ได้แล้วครับ มีไหมบ่อยู่ไหน
ผู้ของไว้เลยมาก
พอละจ้าเอ้ย เอามาแบ่งให้เพิ่นนำคนละครึ่ง บ่เงินนั่นน่ะมาแบ่งให้เจ้าอาวาสนำ ให้ผู้นักเทศน์นำ
แล้วแต่เพิ่นแล้ว
ครับ ครับลำดับต่อไป นะครับก็จะเป็นการถวาย มหาสังฆทานพิเศษนะครับเนาะ เอา ยกบาตร ช่างพ่นเนาะมื้อนี้เนาะ ช่างพ่นน้ำพ่นนะครับจะเป็นตัวแทนของพี่น้องได้บูชาเข้าพระพุทธนะครับ เชิญทุกท่านได้กล่าวคำนำน้อมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวะลัง พุทธัสสะปูเชมะ บูชาของพระพุทธ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวลานิ ธัมมิกานิ ธัมมรัฏฐานิ ตินนังละตนานันจะ มหาภิกขุสังฆัจจะ สามเณรานันจะ ศีลวันตานัง อุปาสกานันจะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ติละตะนันจะ มหาภิกขุสังโฆจะ สามเณรานัง ศีลวันโต อุปาสกาจะ อิมานิภัตตานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจะ ยาตกานันจะ ทีฆลัตตัง เปตายะ สุขายะ ข้าแต่พระรัตนตรัย และพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้งสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย น้อมถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้งสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย ขอพระรัตนตรัย พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้งสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย จงรับซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สา
สาธุ